มันจะไม่ได้เห็นลูกระเบิดว่าจะ
โอ้ <laughs> ตอนแรกว่าจะคิดว่าอีหยังนะเบิ่งตั้งนานว่าโอ้
นะ
ว่านี่คือลูกระเบิดเนาะ
ลูกระเบิดได้ป่ะจะ
ว่าจะกำลังคิดว่า อีหยังนะเพิ่นเฮ็ดเอกเอกลักษณ์อีหยังว่าจะกำลังกำลังสิมาพิจารณา <laughs> บ่โบ้ทักขึ้นมาก่อนลูกระเบิดอ๋อลูกระเบิด
ลูกระเบิดเอ้าเพิ่งหูดิ
ลูกระเบิด
จังหวะเห็นแสงรถไฟอ้าวเพิ่นเคลื่อนรถช้าๆนั่นแสดงว่าเพิ่นมีการอ่าวิธีการของมันคือว่าให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสได้อิ่มเอมกับอ่า
ใกล้ๆ
ใกล้ๆชิดๆเออกับรถไฟจริง
อยากให้มานะครับอยากให้มาเห็นและสัมผัสนะครับถึงสถานที่แห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่ามาแล้วจะบอกกันแล้วว่านะครับเหมือนอิ่มนะครับอิ่มในการเดินทางนะครับไม่ได้มีค่าเข้าชมแต่อย่างใดเนาะพี่น้องเนาะฟรีนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ถือว่ารอทางรถไฟแล้วพี่น้องเอ้ยนะความระทึกใจกำลังจะเกิดขึ้นแล้วตอนนี้บ่าวต้นกับบ่าวโบ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว รถไฟสายมรณะพี่น้องครับไป เดี๋ยวไปรอตรง รถไฟบ่าวต้น มาแล้วบ่าวต้นมาแล้ว โอ้เห็นไฟออกพี่น้องเห็นไฟออกแบบแบบ รถไฟมาแล้ว โอ้พี่น้องเอ้ยเนี่ยแลนก่อนพี่น้องอย่ารถไฟ รถไฟมาแล้ว มาแล้วพี่น้องมาแล้วนะฮะตอนนี้ก็อยู่ที่
จุดการท่อง
หน้าที่ระทึกพี่น้องเอ้ยนะฮะ
เงินเข้ากาญจนบุรีเนี่ยทุกคนแต่ว่าจุดขายนักท่องเที่ยวเที่ยวหากาญจนบุรี
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ไฟแบบแบบ ว้าว มาแล้วมาแล้ว อีกหนึ่งความตื่นเต้นนะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้ได้มีโอกาสมาเห็นแหละ ว้าว รถไฟเที่ยวน้ำตกนะฮะรถไฟสายพิเศษพี่น้องครับ เราจะมองเห็นนักท่องเที่ยวนะฮะที่
ใครอยู่ใครอยู่ตรงนี้ไม่พ้นไกลเกิน
ว้าว เป็นโอกาสดีพี่น้องครับได้เห็นและสัมผัสนะฮะอย่างใกล้ชิดเลยวันนี้นะฮะนี่คือ อ่าสะพานข้ามแม่น้ำนะฮะ สะพานรถไฟนะสามารถใส่งานได้เด้พี่น้องเอ้ยนะ บอกกันเลยว่าสุดยอดนะครับบ่าวต้นย่างตามไปแล้วบ่าวต้น โอ้โห
บอกแล้วว่า รถไฟจะมา กลางแต่ไม่ตกร่อง มาอะไรไปแล้ว นะแสดงว่าพอได้ยินนี่เปิดไฟแล้วสะพานเปิดไฟ
มีเตี๋ยวเรืออยู่นะ
สะพานเพิ่งเปิดไฟ
那个邪恶大东西，邪恶都市。
ไปไปสีท่าสีป่ะเจ้า
นะ
สีท่าสีดิ
ยังบ่อยากไปปานใดเว้ย
ห่วยไม่ได้ไหนเลย
มัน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 ม่วนแบบว่าคันเพิ่นมีบ่เพิ่นให้บ่นอนอยู่นี่นะครับบ่ได้เฮ็ดงานนี่นอนอยู่นี่เนาะ
อ่าสั่งว่า
อยากเบิ่งบรรยากาศในกลางคืนมันสิเป็นจังไดจังซี่นะ เนาะ
เดี๋ยวมันจะมีงานเนี่ยวันที่สิบแปดเนี่ยมันจะมีจุด
สิบแปดเดือนนี้
แมน
งานหยังบัดนี้
เมื่อคู่กันนะมันจะเป็นการเฉลิมฉลองอย่างนี้เลยว่า
อยู่อยู่นี่นี่บ่
แม่มันจะจุดพลุตรงนี้เด้
ปา กลางคืนเนาะ กลางคืนหน่อยจ้ะ
กลางคืนมันจะมีการบูรณะใหม่ด้วยพี่น้องเอ้ยนะหมายความว่าทาสีเนี่ยให้ดู อ่า มีความงามและความมีเสน่ห์ จุดนี้ก็เป็นกลางสะพานแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวไปยืนอีกมุมหนึ่งจะมองเห็นสะพานด้านล่าง เป็นอีกวิววิวหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับ
I think they just make before the high season.
นี่แหละพี่น้องเอ๋ยนะครับประเทศไทยนะครับเพิ่นก็ถือว่า มีหลายสถานที่ทุกจังหวัดนะฮะที่เป็น แลนด์มาร์คนะฮะในการท่องเที่ยว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะสะพานข้ามแม่น้ำแควนะสะพานรถไฟเนาะพี่น้องเนาะเป็นยังใส่งานอยู่ด้วยแต่ว่าเป็นรถไฟเที่ยวพิเศษเนาะพี่น้องในการนำเที่ยวว่าว่าจะเป็นน้ำตกนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน มีคำว่า Japan นำเนี่ยพี่น้องเอ๋ย ด้านล่างสุดเนี่ยจะมีคำว่า Japan
Comme à Lumpini, il n'y a pas ici.
สวยเลยมาตอนนี้เขาทาสี
หาที่หาที่นอนใกล้ๆ ใกล้ๆสะพาน
ปล่อยปลาด้วย จ้า ปล่อยปลากันเลย แม่ยายตีปลาเลยจ้า จ้า
สนุกใหญ่เลยนะ
อ่า
อ่านั่นน้องก็จะถ่าย
เดี๋ยวนะคะ
โอ้โหพี่น้องครับนะฮะบอกกันเลยว่านะฮะอยากให้มานะครับอยากให้มาเห็นและสัมผัสนะครับถึงสถานที่แห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่ามาแล้วจะบอกกันเลยว่านะครับเหมือนอิ่มนะครับอิ่มในการเดินทางนะครับไม่ได้มีค่าเข้าชมแต่อย่างใดเนาะพี่น้องเนาะฟรีนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ลูกระเบิดนะครับ
จะไปสกายวอล์กต่อไหม
เอาถ่ายรูปมันหน่อยมันกักกับมันได้คู่หูใหม่ เออได้เพื่อนแล้วถ่ายติดเพื่อนมันด้วยนะเพื่อนมัน
ตัวปีที่ได้เลยลูก พอควันไม่มีก็หาว่าควันไม่ไหล พอควันดำใส่หัวเชื้อให้มันได้ ทำอะไรกับตำทุกอย่าง
มันจะเป็นได้เห็นลูกระเบิดเราจะ
ตอนแรกว่าจะคิดว่าอีหยังนะเบิ่งตั้งนานมาโบ
นะ
ว่านี่คือลูกระเบิดเนาะ
ลูกระเบิดได้ป่ะจะ
ว่าจะกำลังคิดว่า อีหยังนะเป็นเห็นเอกลักษณ์อีหยังว่าจะกำลังกำลังจะมาพิจารณา <laughs> บอโบทักขึ้นมาก่อนลูกระเบิดอ๋อลูกระเบิด
ลูกระเบิดเอ้าเพิ่งหูดิ
ลูกระเบิดแต่สมัยสงครามบ่
เอ้ยว่า
แมนแมน
สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ว่าอันนี้คืออีหยังนะนะ โอ้ นี่คือลูกระเบิด
ระเบิดเลยบ่าวแจ๊บเอ๋ย
ไปเบิ่งสถานีอื่นต่อนะคนนี้ลูกระเบิดนะคนเนาะ
จากจากมุมนี้บ่าวแจ๊บมาถ่ายรูปมุมนี้บ่าวแจ๊บยังงามเลยเลย อันนี้ก็ลูกระเบิด
บรรยากาศตรงนั้นหรือยัง
ฝั่งไหนบ่าวแจ๊บ ฝั่งไทยเมืองจีน
เบิ่งเป็นเห็ดเป็นหลอกๆเป็นชั้นๆได้ตรงนี้แหละ เขาเบิ่งตรงนี้คือแบบลานธรรมดาเนาะ แต่เขาตัดภาพมาเบิ่งนี่ข้างบนเห็นบ่ เห็นบ่ เพิ่นเฮ็ดแบบนี้นะโอ้คักถือว่าถือว่างดงามเลยแม่อิจฉาคนเมืองกาญบ่โบ
ฮะ
อิจฉาคนเมืองกาญและคนแถวนี้เหลือเกินเนาะที่เพิ่นมีสถานที่ที่สวยงามเนาะมีทั้งความเป็นธรรมชาติเนาะโอ้บ่จะอิจฉาเด้อโบอิจฉาอะไรนี่บ่โบลองคิดดูนะเจ้าสามารถสูดอากาศอันบริสุทธิ์นี่แบบเต็มเหนียวเลยนะก่อนที่เขาจะไปหลับควันมลพิษเนาะแต่ตรงนี้คือบ่จะคิดว่าบริสุทธิ์เสียงรถแทบไม่ได้ยินเลยอะเสียบ่ล่ะ
ได้ยินเสียงนกกับเสียงน้ำดิ
อ่าแล้วเสียงเพลงสำคัญคือเป็นเปิดเพลงรบกวนเลยคือปล่อยให้ feel ธรรมชาติเต็มๆเลยบอกจะบอกโอ้อันนี้เป็นเป็นเป็นอ่าอีกที่หนึ่งที่มีความสงบแต่มีความสุขผู้คนคับพลั่งนะแต่บ่บ่แบบสับสนวุ่นวายอย่างเลยบ่บ่สังเกตเลยเออมันก็เป็นเอกลักษณ์เนาะแบบหนึ่งเนาะโอ้คักคักคักบ่บ่คักคักมื้อนี้ถือว่าเป็นอีกมื้อหนึ่งที่บ่จะคิดว่ามันเป็นความสุขเลยแหละมันเป็นความสุขเลยเป็นความทรงจำเลยแหละมื้อนี้แม้มันจะลำบากมีอุปสรรคสักหน่อยในการเดินทางมามื้อนี้เนาะตอนแรกคิดว่าสิบ่ได้มาแต่ในที่สุดมื้อนี้บ่โบก็พามาฮอดมาถึงเลยก็ได้สัมผัสกับภาพบรรยากาศอันนี้อย่างอิ่มเอมใจเลยแหละบอกจะบอกเลยมื้อนี้โอ้ถ้ามีเวลานอนสักคืนเนาะบ่โบหานอนค้างได้สักคืนมื้ออื่นมาสูดอากาศอีกโอ้คักๆบ่โบเอ้ย
บอกกันว่าสุดยอดเลยนะบ่าวแจ๊บเนาะ
สุดยอดสุดยอดเลยสุดยอดเลย
มุมนี้ก็เป็นมุมที่ยังงามเลยบ่าวแจ๊บเลยนะ
งามเลยงามเลยโอ้ก็เป็นแบบนี้เนาะเฮาก็บ่เคยมาสัมผัส
มุมนี้เป็นไงบ่าวแจ๊บ
สุดยอด
ถูกใจบ่
ถือใจเห็นบ่บอกว่านี่ถือมุมดีเลยนะเห็นบ่เห็นสะพานแบบเต็มเต็มรูปแบบเลยโอ้คักเนาะพี่น้องเลยถือว่าฝากทุกคนมาติดตามเด้อทุกคนมาเบิ่งเด้อนี่เขามาเบิ่งเด้อนี่ยอดเลยบอกเจ็บอยากให้ทุกคนเห็นเลยอันนี้ยอมรับเลยพิเศษด้วยซ้ำนะในความรู้สึกนะ
ตุนมาแล้ว มาแล้วเอาฝากให้ถือกล่องให้เนี่ยที่ถ่ายรูปกายคิดกับบ่าวแจ๊บไปนี่ลุงบ่าวแจ๊บเป็นจังไดเป็นจังไดเป็นจังได
สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะเพื่อนมันนี่สุดยอดนะเพื่อนมันนี่นะ
ก็ถือว่าเอาให้บ่าวต้นถ่ายคลิปไปนะเอาถ่ายคลิปไอ้ถ่ายรูปนี่ก็ถ่ายรูปเนี่ยบ่าวต้นต้นหลบกลุ่มกล้องนะบ่าวแจ๊บ
โอ้
โอ้ยมือเอาเข่าข้างๆกันบ่เว้ย
โอ้
คนบ่เคยเห็นแบบว่าความเจริญเนาะความเจริญอยู่บ้านนอก
คนบ่เคยเห็นความเจริญมาสั่น
อันนี้คือสะพานที่เก่าแก่ที่สุดนี่เนาะ
อันนี้ อันนี้บอกไว้เราความเจริญเลยเนี่ยอันนี้ความมีเสน่ห์
โอ้บอกเพื่อน ความมีเสน่ห์ความมีมนต์ขลังสถานที่ประวัติศาสตร์เนาะเพื่อน
ความมีเสน่ห์ เอ้า ถ้าบ่มีถ้าบ่เจริญเพิ่นเฮ็ดได้สิบ่นี่
เออบ่ได้แหละเพื่อน
ความเจริญแต่ตั้งอยู่ในบ้านนอกเข้าใจยัง
เพิ่นเพิ่น อ๋อ
โอ้โห
เออ
ว่าสั่นบ่
เป็นอนุรักษ์ไว้อันนี้เราคือว่ามรดกพันปี
โอ้แม่นแท้แม่นแท้
มรดกพันปีอะไรนี่
มรดกแท้
มารถควันปี
แม่นแม่นคือมรดกพันปีแบบของยิ่งเก่าคนยิ่งแห่งมาคนเฮาบ่แม่นต้องการความศิวิไลอย่างเดียวของเก่าของแก่คนเขาให้แห่งอยากมาถ้าว่าบูรณะไปดีๆนี่ทุกคนมึงนี่
สั่งว่า
ไผสิบ่อยากมาเฮายังได้ยินชื่อเฮาอยากมา
เฮ้ยเฮาก็ยังอยากมา แม่
มื้อนี้ลำบากทำไดก็พากันด้นดันด้นมาต้องบังคับมากันมาให้ได้ <laughs> เออ
สะพานข้ามแม่น้ำแควว่าซะเด้ฟังแต่ชื่อก็
คือเท่เนาะเพื่อน
คือเท่เลย
เห็นรถไฟมาเมื่อกี้เลย
เห็นแล้ว
เออแบบเป็นบุญตาเลยแบบประทับใจแบบใกล้ๆทำนี่
ให้บอจับเราวินาทีรถไฟแล่นมาพอตด
คือเป็นแบบนี้นะเพื่อนตอนแรกอ่ะ เฮาคิดว่าอ่ารถไฟเสียงวูดังวูแล้วคุณก็สิพากันมาพี่เนาะในความคิดนะแต่พอไอ้จังหวะเห็นแสงรถไฟอ้าวเพิ่นเคลื่อนรถช้าๆนั่นแสดงว่าเพิ่นมีการอ่าวิธีการของมันคือว่าให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสได้อิ่มเอมกับอ่า
อืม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  ใช่ ให้สัมผัส ใกล้ใกล้ใกล้ชิดใกล้ชิด
ใกล้ๆชิดๆเออกับรถไฟจริงๆ
อืม
แบบผ่านกันไปเลยก็ ความน่าประทับใจอีกอย่างหนึ่งบ่บ่ฮู้บ่หยัง ผู้คนที่นั่งนักท่องเที่ยวแล้วก็ทั้งต่างประเทศและชาวไทยเนาะโบกมือ
อืม
เป็นรอยยิ้ม สยามเมืองยิ้มที่ฉีกยิ้มแล้วมันเปื้อนหน้าแบบโอ้โหน่ารักอิ่มเอมมาก
แบบว่าค่อยมาเนาะแบบคนขับรถในสุภาพที่สุดค่อยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเขาคือจะว่าเป๊กสิละเว้ยคนหลีกบ่ทันบ่แม่นแบบนั้นได้
เออ แมน เออ บ่แม่นแบบนั้น
ค่อยไปให้คนอยู่อยู่เครื่องเครื่องรถไฟให้เซลฟี่กับสะพานอีกให้คนอยู่สะพานเซลฟี่กับรถไฟอีก
โอ้ย มันเป็นความสุข แม่นเพิ่นเป็นความสุขเป็นความประทับใจเลยสำหรับเฮาเขาบอกเลยเลยก็ผู้คนที่ยืนลบลบกันนั่นน่ะมันก็นั่งเฮาก็ยืนคุยกันเนาะ
แม่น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 
โอ้แบบเฮาบ่ได้รู้จักกันนะแต่ว่าทักทายกันโอ้ลบกันหน่อยอย่างงี้โอ้โหคักคักเพิ่นคักนำจิตนำใจเนี่ยงดงามขนาดเลย
อืม แบบ บ่มีเสียงดังในคนบักหลายๆแต่ว่าบ่มีเสียงดังได้ทุกคนเบิ่งแน่ขยะบ่มีได้บุหรี่บ่มีได้อ่ะเหล้าบ่มีได้
ขอเชิญชวนนะบาโบขอเชิญชวนผ่านทางช่องของบาโบเนาะทุกคนเนาะบ่ว่าคนไทยคนลาวคนต่างประเทศเนาะไผก็แล้วแต่อยากให้มาเยี่ยมชมมาเยี่ยมเยือนสถานที่สักครั้งสถานที่นี้สักครั้งหนึ่งสถานที่ประวัติศาสตร์ที่ทุกคนอาจจะได้ยินในสื่อหรือดูผ่านทางช่องทีวี
อันนี้เด้เพิ่นประกาศยังอันน่ะ
เนาะ อ๋อ
ประชาสัมพันธ์วันที่ สิบ กันยายนถึงวันที่สามสิบตุลาคมณ สิบหกโมงขอให้ ให้อย่างงด
อ๋อขอให้
การสัญจรในวันและเวลาดังกล่าว
งดการจราจรในวันในเวลาดังกล่าว
โอ้สองทุ่มสองทุ่ม
โอ
สองทุ่ม้เพิ่นบ่ให้อันนั้นสองทุ่มหาหกโมง
โอ
เพิ่นบ่ให้ย่างสะพานนี้แต่วันที่สิบกันยาหาวันที่สามสิบตุลา
้ อ๋อเพิ่นอาจจะมีการสอบบำรุงบ่
ทุกคน การการรถไฟแห่งประเทศไทยสอบบำรุงสอบบำรุง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
คือว่า
ฝากถือเนี่ย
อ่า
ระวังมือ
บอต้นเห็นแล้วคิดว่า แต่ก่อนบอต้นเห็นแต่รถไฟข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะอันนี้บอต้นคิดว่ารถไฟข้ามห้วยบ้านทำรถไฟข้ามห้วย
<laughs> แต่หวยใหญ่เนาะเพิ่น
ไปกับมวย
ห้วยห้วยใหญ่นะ
โอ้โห เอาเดี๋ยวต้น
ข้ามห้วย
เดี๋ยวสีเขาจะไปมองหนึ่งอีกเนี่ยเอา
มองได้อีก
มองได้มองได้มองได้
ศิลา มื้อนี้เป็นจังไดอิ่มใจบ่
อิ่มใจจุใจ
โอ้โหเบิ่งเบิ่งเจ้าคือตื่นเต้นจังไดวะเนี่ย
อิ่มใจจุใจ สุดคือเป็นความบอกแล้วบาโบเป็นความประทับใจที่ ที่แบบสถานที่เขาได้ยินแต่ในสื่อทางประวัติศาสตร์นะได้ดูเป็นละครละครนะสมัยก่อนนะ
ปวดปวด
จริงๆแต่
ปวด
เออคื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 อมีคือมีละครแบบแม่น้ำแควนี่
ละครที่เขาคิดว่าเขาเมคขึ้นมา
เอ
แมน
มีได้
้ยมันเบื่อแล้ว
แมน คิดว่าเขาเมคขึ้นมาแต่เขามาเห็นจริงๆแล้วโอ้โหสุดยอด
ท่านผู้ชมนะฮะคลิปนี้บ่าวต้นบ่าวบุว่าแจ๊บกับที่ว่าเดี๋ยวมาถึงแล้วสะพานอ่ารถไฟข้ามแม่น้ำแควเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราจะไปอีกสถานที่แห่งหนึ่งนั่นคือ
ไม่ใช่อีเลย
ใช่
อ๋อสกายวอล์กกระจกแก้ว
บอมีบอกาญจนบุรี
มีอีก
ไม่ความสูงสูงเท่าไหร่สูงจังเมตรถามก่อน
เอ้าคือคอยคือบ่ได้ยินตัวนี้
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไกลๆครับอุ้ยสูงเนี่ยสิบสองผมเนี่ย
ได้ สิบสองเมตร
แมน
โอ้เป็นกุลูกใจคือบ่ต้นสิไปได้บ่เนาะ
เฮา
หืมเดี๋ยวฝากก่อนเจ้าดีใจบ่มานี่
ดีใจดีใจที่สุดดีใจคือ
โอ้โห
เอาสมมุติว่าสมมุติว่า
ขอบคุณประเทศไทยเลยแหละที่มีสถานที่ดีๆแบบนี้
เอาสมมุติว่าถามก่อนสมมุติว่าถ้าว่าเขาจัดทัวร์ มาเที่ยวมื้อนี้ราคาทัวร์นี่สิประมาณเท่าใดแบบว่าความสุข
หมายถึงว่า
โอ้ความสุขบ่
ค่าค่าทัวร์
ถ้าเฮาตีตีเป็นราคาบ่เพื่อน
ตีราคาเป็นทัวร์ทัวร์นำเที่ยว
เฮาคิดว่าทัวร์นำเที่ยวถ้ามามื้อนี้นะเอาสักอ่า ถามบ้านนอกบ้านนอกมาเฮากันนะบ้านสักพันหาไปเพื่อน
พันห้า
พันหา
จากไสมาหานี่
จากอ่ากรุงเทพมานี่
โอ้โห
สักพันหาต่อคนเนาะ
จริงๆบ่ฮอดเด้
บ่ฮอดบ่
น่าจะสองสามร้อยซะนะ
ก็สองสามร้อยแต่ว่าความภาคภูมิใจความที่
ว้ายคือถือแท้
อืม
แบบว่า สิ่งที่เฮาได้รับ
แต่ถ้าเกิดให้คะแนนนะเพื่อน
เออ สิ่งที่เฮาได้รับ
ถ้าถ้าสิบ
สิ่ง
เฮาให้สิบสอง
สิ่งที่เขาได้ครับคือว่าถ้าถ้าถ้าบาบูนะอาจจะว่าอาจคล้ายๆครับถึงรางวัลที่หนึ่งอีกประเภทหนึ่งนี่เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มีให้ทุกคน
เกิน โอ
แม่นแม่น
เพิ่นบ่ได้มีให้ทุกคนในการมาแบบนี้เพราะว่าคนก็ต้องจอง
้ โอ
มันจะเต็มตล้อดเด้นะฮะเอ้า นี่แหละคือความภาคภูมิใจแหละคือความมีเสน่ห์แหละบ่มีบุญกับบ่ได้มาแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ยนะฮะ
เออมนต์ขลัง
อ่าเด้อ
เอาจานถ่ายรูปดีกว่า
เอาเดี๋ยวก่อน ฝากพี่น้องกับเพจทนีกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะทางได้ที่มากและก็ชื่นชอบคลิปวิดีโอของบาวบูบาวแจ๊บบาวต้นอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราสามคนกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะ พวกเราสามคน
สนับสนุนพวกเราสามคนด้วยการไม่กดข้ามโฆษณากันแล้วกัน
อ่ะไม่กดข้ามโฆษณา
ถ้าพี่ถ้าน้องแบบว่าให้อยากให้บ่าวต้นบ่าวแจ๊บบ่าวโบ้เดินทางไปจังหวัดใด
ไปใส่คอมเมน
คอมเมนต์
คอมเมนต์มา
ต์มาเนาะพี่น้องเนาะฝากกับเพจทนีกันแล้วกันเนาะบาวแจ๊บ
โอเคโอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีบอบุญมาต้น
สบายดีบาวแจ๊บสบายดีบาวต้น โอ้โหบาวต้นเดี๋ยวจะถ่ายรูปบาวต้นก่อน
บายบาย
มามามาบาวแจ๊บบาวแจ๊บ
แต่ลูกมันเอาดีๆเด้อ
ถ่ายรูปถ่ายรูป